สิบอ่ะสิบสิบเอ็ด
น้องโมเมนทำอะไร
ดูรถ โอ้แม่นเนาะ
วันนี้นะครับผม ทีมงานเรา มัน ช่วงนี้มันไม่มีพื้นที่เก็บนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ อากาศเริ่มเย็นนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้ว แล้วทีนี้เรามีสองสาขา เรากำลังย้ายนะครับพวกกล้วยแล้วก็ มะละกอ แล้วก็ไม้ชนิดต่างๆที่มันอยู่นอกเขานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยนะอีกอีก ไม่กี่เดือนเนาะใช่ไหมอีกประมาณกี่เดือนหิมะลง
เดือนหน้านี่ อีกหนึ่งเดือน
อีกหนึ่งเดือนนะครับผม
ตัวนี้กำลังประมาณหนึ่งองศาแล้วกลางคืน
ข้าวนะครับอีกหน่อยเขาก็เกี่ยวภายในเดือนนี้แหละเดี๋ยวเขาก็เกี่ยวข้าว
เกี่ยวแล้วเริ่มเกี่ยวแล้วเลย
เนี่ยเริ่มเกี่ยวกันแล้วนะครับผม วันนี้ก็ โอ ที นะครับ โอ ที โอไทม์ ก็ช่วยกันนะครับผมทีมงานหนุ่มเกษตร ตัดไม่ยั้งนะครับพวกกล้วยพวกอะไรตัดทิ้งหมดเลยใบตัดใบทิ้งหมดเลยแล้วก็ใส่พาเลทเนี่ยพาเลทแบบเนี้ย จ้างรถเอ่อโฟคลิปนะครับมายก เสียดายพี่ๆเพื่อนเสียดายนะครับผมเสียดายเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นนะครับเป็นเงินเขาทั้งนั้นเลยก็คือพวกต้นมะละกอนะสี่ห้าหมื่นสามสี่หมื่น นะครับ ต้นละหกเจ็ดแปดร้อยขึ้นไป เนี่ยมันก็เป็นราคาอย่างพวกกล้วยนะก็ก็ ต้นละพันขึ้นไปนะครับผมเป็นเงินไทยนะ กล้วยธรรมดานะครับผมไม่ใช่กล้วยด่างกล้วยกล้วยอะไรนะ แล้วก็อินเซเต้นะครับกล้วยแดงเราก็เอาไปสาขาใหม่เหมือนกันนะครับเอาไปหมดเลย เพราะว่าพื้นที่ในสวนที่สุหนุ่มเกษตรอยู่นะครับผมก็พื้นที่ไม่มีนะครับเราจำเป็นต้อง ย้ายไปสาขาใหม่ เวลาตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกานะครับกับอีกหนึ่งนาที เนี่ยเดือนหน้านะครับผมก็จะเข้าสู่ ช่วง เริ่มต้นนะครับเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเนาะนะครับเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับผมไปในสำหรับภายในประเทศเกาหลีนะช่วงนี้ก็ฝนฟ้าอากาศนะครับผมแปรปรวนแล้วฝนตก นะครับอากาศก็เย็น ช่วงนี้ก็ปิด ปิด นะครับผมปิดเฮาปิดอะไรหมดแล้วนะครับไม่ให้อากาศเข้าได้ เรามีเครื่องปั่นอุณหภูมิเครื่องทำความอุ่น ให้กับต้นไม้ด้วย เนี่ยเราจะใส่พาเลทอย่างนี้นะครับผมพาเลทที่ว่าสั่งพวกกระถางมาจากไทยนะ พาเลทใช้ของเก่านะครับพาเลทไม้ ที่เป็นตีไว้เป็นตู้เป็นคอกเนาะ
คอก
ใส่ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะกี่กระถางของน้องโมเมน
แปด ประมาณนี้สิบแปดยี่สิบ สิบแปดแปด ก็ได้สิบแปด
จ้าง
แปด
รถหกล้อไอ้สิบล้อนะครับผมสิบสองล้อสิบล้อนี่แหละนะครับ รถเขาก็ใส่ได้ประมาณสิบแปดพาเลทใช่ไหม สามารถใส่ได้สิบแปดพาเลทนะครับ นี่แหละครับผม ประเทศเขานะครับการเลี้ยงไม้มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากพี่วินเพื่อน มันไม่เหมือนที่ไทยเราที่ไทยเราก็คือ ฝนนะครับหนีฝนหนีร้อนเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่เกาหลีนะครับหนีทั้งฝนหนีทั้งร้อนหนีหนีทั้งความหนาวนะครับผม เนี่ยอากาศมันไม่มันไม่เหมือนที่ไทยที่ไทยถือว่าการเลี้ยงไม้เนี่ยโชคดีมากนะครับผมที่เกาหลีน่ะ ถึงฤดูร้อนนะครับผม ก็ร้อนจัด ถึงเวลาหนาวก็หนาวแบบหนาวแบบ หิมะลงนะครับผมต้นไม้ก็ตายหมดนะครับต้นไม้อยู่ เนี่ยอยู่ภายนอกนะครับผมก็คือตายหมดเลย เสียหมด ต้นใหญ่ๆก็ ใบร่วงโรยไปหมด เนี่ย บรรยากาศรอบๆนะครับด้วยทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะครับ ด้านข้างหนุ่มเกษตรที่หนุ่มเกษตรอยู่ก็จะเป็นโรงงานทั้งนั้นเลย นาข้าวก็ เริ่มที่จะตอนนี้เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับผม ต้นมะละกอ ไซส์นี้ประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณสัก กี่หมื่นนะพี่เล็กประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่นั่นนี่ ห้าหมื่นฮะ
นี่นะ
อืม
สามหมื่น
สามหมื่นนะครับผมประมาณตีไว้เป็นเงินไทยก็
หมื่นวอน
หลักพันนะ นะครับ เก้าร้อยขึ้นไปนะครับแปดเก้าร้อยขึ้นไป ไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นนะครับช่วงที่หนุ่มเกษตรเพาะนะครับปีที่แล้ว กล้วยนะครับกล้วยก็ กล้วยกินได้แล้วก็กล้วยประดับด้วยนะครับแล้วก็เป็นจะเป็นเอนเซเต้ด้วย
เอาไป เอาเพิ่นได้ขึ้น
ใส่เต็มที่เลยนะครับผม อ่า โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะครับผมอัปเดตในการทำงานนะครับหนุ่มเกษตรช่วงนี้ไม่ได้ตอบ แชทไม่ได้ตอบคอมเมนต์ท่านไหนนะครับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับงานเยอะมาก อ๋อน้องเมนขึ้นรถเราอ่ารถรถรถหนุ่มเกษตรจอดสีขาวๆเนี่ย ให้จอดยางไม่ได้น้องๆได้กลับบ้านไม่ได้เอาเอาขึ้นขึ้นขึ้น ฮะ อ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ เสร็จ ก็ ขอบพระคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับช่วงนี้ไม่ได้ อัปเดตเท่าไหร่เนาะนะครับซึ่งเวลา มันค่อนข้างที่จะ จำกัดมากนะครับผมไม่ว่าก็จะเป็นการ ชำพอชำไม้แล้วก็เตรียมไม้นะครับก็เนี่ยพวก ไม้อยู่ด้านนอกเนาะ มันต้องหาพื้นที่ไว้นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ